สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ดาวศุกร์ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ถ้าคุณทราบใช้พิจิกนะคะ หรือถ้าไม่ทราบวันที่คุณเกิดใช้เดือนพฤศจิกายน หมอจะเปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะ เพื่อดูความพร้อมของคุณนะพิจิก พลังงานคุณห้าใบ แล้วก็พลังงานคนคนนั้นห้าใบนะคะ แล้วเราก็จะดูข้อความ ข้อความรักว่ามันมีส่วนแนวโน้มเป็นไปได้ไหม อาจจะเป็นคนที่ยังมีพลังงานเชื่อมโยงกับคุณก็คือเป็นคนที่คุณกำลังดิวๆอยู่ ยังมีการเชื่อมโยงพลังงานก็คือเป็นคนเก่าที่เรารู้สึกแล้ว เป็นคนของคุณนั่นเองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคน ขอบคุณที่เข้ามา support สนับสนุนมาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของคุณ ไพ่ใบแรกนะคะ Four of Wands พลังงานของคุณนะคะ แล้วก็ Two of Pentacles Five of Swords Knight of Pentacles และ Knight of Cups โอเค ความคาดหวังไม่ได้สูงมากนะคะพิจิก จริงๆ สิ่งที่ซ่อนลึกไว้นะคะ ในอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ย พลังงานของคุณนะคะ คุณมั่นใจแหละนะคะ ว่าคุณอะพร้อมนะคะ ที่จะมีความรักกับใครสักคนที่จะให้ความอบอุ่นนะคะ การดูแล take care ไม่ว่าคนนั้นจะมีฐานะหรือไม่มีฐานะ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นต่างชาติต่างศาสนาภาษาหรือวัฒนธรรมนะคะ คุณพร้อมนะที่จะเปิดใจเรียนรู้และพร้อมที่จะเปิดใจเพื่อเคียงข้างคนคนนั้นนะคะ การรอคอยความรักความโรแมนติก การเอาใจใส่ หรือใครบางคนที่เข้ามาเพื่อเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณจริงๆ พิจิก energy คุณอะเป็นสิ่งนี้ หมายถึงว่าคุณพร้อมจะเปิดโอกาสให้คนคนนั้นไม่ว่าเขาจะผ่านอะไรมาก็ตามแต่นะคะ คนคนนั้นของคุณนะนะ พลังงานคุณนะคะ มีความมั่นคงในตัวเองนะคะ มีความสุข นะคะ ตอนนี้คุณพยายามทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์ บางทีมันเป็นความขัดแย้งว่าฉันเองเนี่ยมีความสุขเติมเต็มให้ตนเองได้ ดูแลตัวเองได้ มีฐานะทางการงานการเงินนะคะ บางทีมันเป็นความขัดแย้งที่โต้ตอบในใจตนเองว่าเมื่อเรารอคอยความรักนานและนะคะ ฉันอาจจะไม่ต้องการความรักก็ได้ ในความเป็นจริงคุณยังต้องการความรักความโรแมนติกอยู่นะคะ มันเป็นสิ่งนั้นคือคุณต้องการคนที่เข้ามาเพื่อเติมเต็มความรู้สึกของคุณด้านอารมณ์ความรักความโรแมนติก แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นคงว่าคุณมีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็มีคนที่รักและสนใจคุณจริงๆ คุณสามารถมีสิ่งนั้นได้ แต่บางทีมันอาจจะเป็นความขัดแย้งทางด้านพลังงานของตัวเองนะคะ หรืออีโก้ก็ได้นะคะ เช่นเรามีเงินมากพอแล้วเราเป็นผู้หญิงเก่งนะคะ เราอยู่ได้โดยไม่มีแฟนไม่มีความรัก แต่สิ่งที่ซ่อนไว้ในใจคุณลึกๆเนี่ยนะคุณอยากมีแฟนอยากมีความรัก และก็อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณนะคะเป็นคนที่นะสามารถมีความรักมีครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงนะคะแต่สิ่งที่ซ่อนไว้จริงๆก็คือเราไม่เปิดใจนะคะเรายังยึดติดบางสิ่งบางอย่างนะคะเราไม่เปิดใจนะคะ เหมือนเราบอกตัวเองอะว่าเราไม่ต้องการจริงๆเราต้องการนะคะ เอาละตรงไหมพลังงานของคุณ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคนของคุณนะใครจะเข้ามา ทีนี้คุณจะกำลังจะถามว่าเออหมอแจนและคลิปนี้มันช่วงไหนล่ะนะคะวันที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้แหละนะคะ วันที่คุณมาเข้ามาชมคลิปนี้มันอาจจะมีพลังงานไปอีกหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนแต่หมอจะไม่กำหนดในการทำคลิปบางทีหมออาจจะทำคลิปขึ้นมาเร็วก่อนหรือแต่แต่แต่ตัวคุณอาจจะเข้าไม่ไม่ได้เข้ามาชมก็ได้นะคะ ก็คือมันเหมือนแบบเป็นการส่งพลังงานให้พวกคุณเข้าใจตรงกันนะคะบางทีเดือนกันยาหมออาจจะทำช้าหรือบางทีหมออาจจะทำเร็ว มันไม่มีอะไรตายตัวก็คือเอาที่คุณมารับพลังงานนี้แล้วกันเนาะ มาดูซิว่าใครกำลังจะเข้ามา ห้าใบ หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands Knight of Cups คือเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นพลังงานอารมณ์ความรักความโรแมนติกที่ขึ้นอยู่ในอิทธิพลที่แฝงเร้นตัวพลังงานของคุณใช่ไหมคะคือคนคนนี้ ทีนี้ถามว่าคนนี้จะเข้ามานะคะเริ่มต้นมี passion หรือสนใจคุณนะคะการพูดคุยการติดต่อสื่อสารเป็นคนที่โรแมนติกเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณน่าจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำมีนหรือกรกฎได้ด้วยเช่นกันนะไม่ได้เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะบางคนผู้หญิงบางคนผู้หญิงพิจิกถ้าสี่สิบหรือสี่สิบห้าอัพก็คือคนนี้อาจจะอายุน้อยกับคุณ เป็นคนที่เข้ามาสนใจที่จะพูดคุยกับคุณนะคะมีอารมณ์ความรักความโรแมนติกเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจในการพูดคุยในการติดต่อสื่อสารแน่นอนนะคะ นะ King of Wands นะคะคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ทรงเสน่ห์มากบางคนอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะมีความมั่นคงทางอารมณ์แล้วและก็มีความมั่นใจในตนเองว่าอยากจะพูดคุยกับคุณบางคนก็คือผ่านงานนั่นแหละนะคะเพื่อนๆนะ Seven of Swords พลังงานนี้ที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะคือจริงๆบางทีคนนี้คือใครคือเขาอาจจะแอบชอบหรือแอบรักคุณอยู่แล้วแต่ไม่กล้านะคะแปลว่าคนนี้จะต้องเป็นคนที่เคยรู้จักคุณแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้จีบคุณนะคะยังไม่ได้จีบคุณ นะ บางทีนะคะคนเนี้ยนะยังไม่ได้พูดยังไม่ได้แสดงออกว่าชอบว่าสนใจว่ารักแต่เราคุยกันเป็นร่วมเพื่อนเพื่อนร่วมเรียนนะคะร่วมทำงานหรือเป็นลูกค้าคู่ค้าก็ได้นะคะเขาพยายามหลบหลีกหรือแอบความรู้สึกที่ชอบหรือสนใจคุณทีนี้ไพ่มันกำลังจะบอกนะคะหรืออะไรบางอย่างว่า นะคะเหมือนตัวเขาเองนะแอบซ่อนว่า เออไม่ได้ต้องการที่จะแต่งงานอยู่โสดยังไม่ชอบยังไม่ได้อยากจะแสดงออกความรักนะคะคือเหมือนหลบหลีกหลบหลีกที่จะแบบว่าแสดงออกความรักความรู้สึกอาจจะร่วมงานกับเรามานานแล้วหรือร่วมคลาสเรียนกับเรามานานแล้วนะคะ เขานะคะกำลังสนใจนะสนใจที่อยากจะแสดงออกความรักจะมีการพูดคุยมีการพูดคุยมีการติดต่อสื่อสารแบบความรู้สึกที่โรแมนติกหรือสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจเขาอะนะคะว่า ความจริงความจริงที่ซ่อนไว้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ความจริงของคนคนนี้นะคะความจริงที่ซ่อนไว้ว่านะเขาอะนะคะสนใจคุณนะความจริงจะเปิดเผยนะเขาอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะคุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดใจสมมุติอย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าไม่อยากมีแฟนไม่อยากดูแลไม่อยาก take care ไม่อยากรับผิดชอบ นะคะเมื่อเจอคุณนะคะเขาเลยบอกว่าตอนนี้นะเขาอะทนไม่ไหวแล้วเขาเลยตัดสินใจนะเปลี่ยนแปลงที่จะแสดงออกความรักความรู้สึกนะคะหรือต้องการความความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบใกล้ชิดไม่อยากจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานไม่อยากจะเป็นเจ้านายลูกน้องไม่อยากจะเป็นเพื่อนร่วมคลาสร่วมชั้นเรียนนะเขาต้องการความรักความสัมพันธ์เขาไม่ต้องการโสดสิ่งที่ซ่อนไว้ในพลังงานของคนคนนี้นะคะเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนนี้ เราจะดูไพ่ข้อความนะคะว่า อันนี้ทีทีนี้เราไม่จำเป็นต้องบอกแล้วนะว่าเป็นคนเก่าหรือคนใหม่เพราะว่าคนที่แอบรักเราเนี่ยก็ต้องรู้จักเราดีอยู่แล้วถูกไหมคะ ต้องเคยเห็นเราต้องเคยเจอกันแต่เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาชอบหรือรักเรานะคะ แอบรักแอบเสน่หาเราอยู่อาจจะเป็นเพื่อนทางโซเชียลออนไลน์ที่คอยแอบดูแอบสืบแอบส่องคุณแต่ตอนนี้เขาจะส่งข้อความหรือส่งแสดงความรักความรู้สึกทีนี้มาดูพลังงานของเขานะที่เป็นข้อความที่บ่งบอกอะไรบ้างนะ ฉันเป็นคนเดิมเสมอคุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะคุณคือคนสำคัญของฉัน ฉันรู้สึกเศร้านะแต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรนะคะ เวรกรรมตามสนองฉันแล้ว อาจจะเป็นคนที่คุณเคยสนใจและเขาก็พยายาม หวงแหนพื้นที่ความโสดนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าไม่พร้อมที่จะมีแฟนจะมีครอบครัวนะก็พยายามหลบหลีกเราแต่ตอนนี้พอไม่มีคุณคุณถอยออกมาหรือห่างออกมาหรือไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้สนใจเขาก็คือเขาก็รู้สึกเหมือนกรรมตามสนองนะคะ ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้นะคะก็คือไม่มีความมั่นใจในตัวเองเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนไม่เชื่อไม่มั่นใจว่าเออจะมีคนที่ดีกับเขาหรือรักเขาหรือจะมี ความมั่นคงที่สร้างฐานะเป็นแบบครอบครัวนะคะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา ฉันพบเศษเสี้ยวของคุณในทุกเพลงที่ฉันฟัง มีอารมณ์ความรักโรแมนติกก็คือมี passion อยากจะคุยนะคะไม่อยากจะซ่อนความรู้สึก บางทีฉันอาจถูกลิขิตให้มาอยู่คนเดียวก็ได้นะคือคือคนไม่เชื่อในความรักแหละพยายามหลบหลีกความรักหรือพยายามบอกตัวเองว่าเออไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณหรือว่ารู้สึกแต่ไม่ไม่ทำงานในความสัมพันธ์ดีกว่าหรืออยู่คนเดียวดีกว่าอะไรสิ่งนี้นะคะก็คือมุ่งมั่นแต่การทำงานหาเงิน ฉันพยายามหาคำพูดดีๆที่จะพูดกับคุณนะคะคนนี้กำลังจะพูดคุยจะทักข้อความจะติดต่อสื่อสารหรืออาจจะแม้แต่กระทั่งอาจจะกล้าไปขอ contact จากคุณขอไลน์ขอ Facebook นะคะอะไรสิ่งขอไลน์ขอเบอร์ contact ที่เป็นเป็นส่วนตัวหรือขอเบอร์โทรศัพท์ที่จะคุยกันนะคะหรือแสดงออกว่าสนใจคุณ นะคะแต่ถ้าเป็นคนเก่าๆก็คือเขาอ่ะจะติดต่อสื่อสารแล้วก็จะหาคำพูดบางอย่างที่มันซ่อนไว้ในใจเขาให้คุณรู้สึกว่าเขาอ่ะจะเริ่มต้นจีบคุณเป็นแฟนหรืออะไรสิ่งนั้นอาจจะหาถ้อยคำแบบนั้นได้เช่นกัน นะคะ ความหวังครั้งใหม่การฮีลใจของเขาได้จบสิ้นแล้วนะคะความรักการ การได้เจอหน้ากันจริงๆหรือการกลับมาเจอหน้านะคะความห่างไกลนะคะความเสียใจนะคะความผิดหวังหรืออะไรต่างๆหมอมองเห็นถึงสถานการณ์ของคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณก็คือมีความรักที่โรแมนติกมีความเข้าอกเข้าใจการตกผลึกทางจิตวิญญาณที่เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งไม่อยากหลบซ่อนนะคะความรู้สึกหรือปิดบังซ่อนเร้นจากความรัก ที่คนคนนี้มีต่อคุณนะคะเอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสมาชิกช่องหกสิบห้าบาทขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรแอดไลน์นะคะแล้วก็ส่งสลิปเข้ามานะคะหมอเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ เอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ